กิจกรรมการเรียนรู้ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประถมศึกษา โรงเรียนเขตการทางสงเคราะห์ 5 ไตรคามสิทธิศิลป์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 กิจกรรมที่ 1 การปรุงรส ประสงค์การเรียนรู้ เพื่อสังเกต ทดลอง และอธิบายวิธีแก้รสชาติ อุปกรณ์ที่ใช้ ถ้วยตวง แก้วใส ช้อนโต๊ะ ช้อนชา น้ำเปล่า เกลือ น้ำตาล
สวัสดีค่ะ พวกเราสามคนมาจากโรงเรียนเขตการทางสงเคราะห์ 5 ไตรคามสิทธิศิลป์กิจกรรมการได้รับกลิ่น อุปกรณ์การทดลอง แก้วใส น้ำตาล เกลือ ช้อนโต๊ะ ช้อนชา ถ้วยตวง น้ำเปล่าค่ะ นำเกลือไปต้มน้ำสุกได้น้ำแกง มีรสชาติเค็ม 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 เราจะเติมน้ำตาลแก้วที่หนึ่ง 1 ช้อน ยังมีรสชาติเค็มอยู่ แก้วที่สองเติมน้ำตาล 2 ช้อน แก้วที่สองน้ำแกงมีรสชาติเค็มน้อยลง แก้วที่สามเติมน้ำตาล 3 ช้อน แก้วที่สามน้ำแกงมีรสชาติหวาน สรุปผลการทดลอง น้ำตาลช่วยให้รสชาติเค็มน้อยลง
สรุปกิจกรรม น้ำตาลช่วยลดความเค็มของเกลือได้ กิจกรรมที่ 2 การได้รับกลิ่น จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อสังเกต ทดลอง อธิบายการใช้ประสาทสัมผัสในการดมกลิ่น เพื่อสังเกตและบอกแก่วงที่มาของกลิ่น อุปกรณ์ที่ใช้ น้ำสะอาด แก้วใส น้ำส้มสายชู หลอดหยด กระดาษเทาขาว
กิจกรรมการได้รับกลิ่น อุปกรณ์การทดลอ ง แก้วใส น้ำเปล่า น้ำส้มสายชู หลอดหยด กระดาษเทาขาว ถ้วยตวง การทดลองมีดังนี้ค่ะ เทน้ำใส่แก้ว3ใบ ใช้หลอดหยด ดูดน้ำส้มสายชู หยดน้ำส้มสายชู1หยด ดมน้ำส้มสายชู แก้วที่หนึ่งไม่ได้กิน แก้วที่สองไม่ได้กิน แก้วที่สามไม่ได้กิน หยดน้ำส้มสายชู2หยด ดมกลิ่น แก้วที่หนึ่งไม่มีกลิ่น แก้วที่สองกลิ่นเล็กน้อย แก้วที่สามกลิ่นฉุนมาก หยดที่สาม แก้วที่หนึ่งกลิ่นฉุนมาก แก้วที่สองกลิ่นฉุนมาก แก้วที่สามกลิ่นฉุนมากมาก สรุปผลการทดลอง จมูกของคนเรา รับกลิ่นแตกต่างกันค่ะ
สรุปกิจกรรม การรับกลิ่นของแต่ละคนมีความแตกต่างกันออกไป